และนี่คือ 5 สาเหตุที่ทำให้คุณดื่มกาแฟแล้วคุณปวดหัว และวันนี้เรามี 5 วิธีในการที่จะบอกคุณว่าดื่มกาแฟอย่างไร ไม่ให้คุณปวดหัว ถ้าคุณอยากดื่มกาแฟอยู่ สำหรับสาเหตุในการที่คุณดื่มกาแฟแล้วคุณปวดหัวนะครับ สาเหตุที่ 1 ร่างกายของคุณไม่เคยได้รับคาเฟอีนมาก่อน บางครั้งนะครับอยู่บ้านเนี่ยไม่เคยทานนะครับ แต่ว่าเวลาออกงานนะครับไปประชุมเนี่ยดันไปทานซะนะครับ มันก็ทำให้ร่างกายคุณเนี่ยได้รับคาเฟอีนเข้าไปปริมาณมากเกินกว่าที่คุณเคยได้รับ ก็จะทำให้ร่างกายของคุณเกิดการแอนตี้คุณก็จะปวดศีรษะ สาเหตุที่ 2 คุณดื่มกาแฟที่คั่วเข้มมากเกินไป กาแฟเนี่ยมันมีหลายระดับเลเวลนะครับ แต่ละเลเวลเนี่ยนะครับความเข้มจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเลเวลที่สูงที่สุดเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีเป็นความเป็นคาร์บอนสูง เพราะฉะนั้นเวลาคุณดื่มเข้าไปเนี่ยมันหมายความว่าคุณดื่มคาร์บอนเข้าไปด้วย มันก็ทำให้คุณเนี่ยปวดหัวสำหรับคนที่ไม่เคยทานกาแฟมาก่อน เจอกาแฟเข้มเข้าไปนะครับยังไงคุณก็ปวดหัวแน่นอนนะครับ และสาเหตุที่3นะครับคุณไปเจอกาแฟเก่าครับไปเจอกาแฟที่เกรดไม่ดี หมายความว่าในการเก็บกาแฟมาของเกษตรกรเนี่ยนะฮะมันก็จะมีกาแฟที่เป็นเกรดดีๆเนี่ยเขาคัดไปขายเป็นราคาพรีเมียมไปแล้ว เรามาเจอกาแฟที่ราคาถูกนะครับคั่วแล้วเนี่ยนะครับบางร้านเนี่ยนะฮะเขาเอามาขายเนี่ยกิโลละประมาณ100กว่าบาท200 บาท กาแฟพวกนี้เป็นกาแฟเกรดต่ำนะครับซึ่งมันจะมีเม็ดที่ยังใช้ไม่ได้บางทีเม็ดมันฝ่อไปแล้ว เวลาคั่วนิดหน่อยเนี่ยมันจะมีความเป็นคาร์บอนสูงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณทานเข้าไปนะฮะยังไงก็ปวดหัวนะครับและสาเหตุที่4ครับก็คือกาแฟกระป๋องครับกาแฟกระป๋องนี่เป็นตัวดีเลยนะฮะเพราะว่า ในกาแฟกระป๋องเนี่ยนะครับเขาจะใช้กาแฟเกรดรวมฮะค่าเกรดเขาไม่ได้สนใจครับเขาไม่ได้มาแยกให้คุณนะฮะว่าคุณจะทานกาแฟแบบไหนอย่างไรนะครับกาแฟกระป๋องเนี่ยนะฮะจะเป็นกาแฟเกรดรวม ซึ่งเขาเอามาต้มเอามาโดบสารนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายครีมนมเทียมนะครับซึ่งดื่มเข้าไปมากๆแล้วเนี่ยปวดหัวได้นะครับแล้วก็เส้นเลือดอุดตันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกาแฟกระป๋องนี้ไม่ควรทานนะครับและสาเหตุที่5นะครับสำหรับผมนะฮะผมคิดว่าทุกครั้งที่ผมดื่มกาแฟราคาแพงผมปวดหัวทุกทีแล้วครับไม่รู้ว่าจะแพงไปไหนนะครับแก้ว150 บาทครับบางร้านนี่180 บาทครับเวลาจ่ายเงินค่ากาแฟแล้วมีความรู้สึกว่าปวดหัวน่าดูเลยครับนะครับราคามันแพงเกินไปฮะ5วิธีในการที่จะแก้ไขให้คุณดื่มกาแฟได้โดยที่คุณ ไม่ปวดหัวครับวิธีที่1นะครับค่อยๆลดปริมาณการดื่มลงนะครับบางคนเนี่ยนะครับดื่มเช้าแล้วไปประชุมตอนเที่ยงนะครับขับรถก็ดื่มนะฮะลองลดครับนะครับดื่มเช้านะครับแล้วคุณก็ไปดื่มตอนประมาณบ่ายๆแค่2แก้วนะครับแล้วลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งนะครับก็จะช่วยให้คุณเนี่ยได้รับกาแฟต่อวันเนี่ย1แก้วเท่านั้นเองแต่คุณก็ยังได้ดื่ม2ช่วงเวลาเพราะว่าผมคิดว่าคนดื่มกาแฟนี่คือชอบในรสชาติของกาแฟณเวลาดื่ม คุณไม่จำเป็นต้องดื่มหมดแก้ว เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องดื่มหมดแก้วนะครับดื่มอย่างละครึ่งก็ได้ แต่ถามว่าโอ้งี้ก็เปลืองอะสิครับวิธีแก้วผมนะครับผมจะมีแก้วฮะเป็นแก้วส่วนตัวครับผมดื่มช่วงเช้าเนี่ยครึ่งหนึ่งผมก็เก็บไว้ดื่มช่วงบ่ายครึ่งหนึ่งได้เหมือนกัน วิธีที่2ครับไปหากาแฟคั่วอ่อนทาน ซึ่งตรงเนี้ยร้านค้าไม่ค่อยบอกครับเพราะว่าราคากาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางเนี่ยมันเป็นความยุ่งยากของร้านชงกาแฟครับเพราะว่าเขาต้องมาสต็อกสินค้าสต็อกเม็ดกาแฟหลายเกรดหลายระดับร้านเล็กๆเขาไม่สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าร้านที่มีเกรดหน่อยเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้ ซึ่งราคาพวกนี้แน่นอนครับแพงตามตัวนะครับถ้าเกิดคุณหากาแฟที่คั่วอ่อนยากเนี่ยนะครับก็ขอแนะนำว่าเดี๋ยวนี้มันมีเว็บไซต์มากมายนะครับที่เขาโฆษณากาแฟเกรดดีๆพรีเมียมเนี่ยนะครับกิโลหนึ่งผมคิดว่าน่าอยู่ประมาณสัก300ถึง400 บาทนะครับถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็ประมาณ 500 บาท แล้วก็ควรที่จะซื้อกาแฟพวกนี้นะครับมาบดแล้วก็มาชงทานเอง โดยใช้ moka pot นะครับเดี๋ยวนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือง่ายๆครับใช้ต้นทุนประมาณพันกว่าบาท คุณก็สามารถชงกาแฟทานเองได้แล้ว ก็จะแก้ปัญหาเรื่องกาแฟเกรดต่ำออกไปได้เลย วิธีที่3ครับงดทานกาแฟกระป๋องกาแฟกระป๋องนะฮะพอทานไปนานๆแล้วเนี่ยนอกจากเส้นเลือดอุดตันคอเลสเตอรอลแล้วเนี่ยนะครับกาแฟที่เขาโดบสารเข้ามามากๆพอทานไปนานๆปุ๊บคุณจะรู้สึกปวดหัวอาเจียนโดยที่คุณไม่รู้ตัวเป็นสาเหตุในการสะสม ซึ่งผมนี่ไม่ทานกาแฟกระป๋องมานานมากแล้วนะครับวิธีที่4ครับเมื่อไหร่ที่คุณต้องทานกาแฟแล้วคุณรู้สึกคิดว่าเอ้ยวันนี้พลาดไปแล้วนะครับทานเยอะมากทานเยอะมากเลยนะครับเช้าก็ทานประชุมบ่ายประชุมเที่ยงทานหมดเลย วิธีแก้คือดื่มน้ำตามเยอะๆมันก็จะช่วยให้เดนออกไปได้เร็วนะครับคาเฟอีนก็จะเจือจางแล้วก็เดนออกไป ก็จะทำให้วันนั้นคุณนอนหลับแบบปกติ แล้วก็ไม่มีอาการปวดหัว ข้อที่5นะครับหาเครื่องดื่มอย่างอื่นมาทดแทนกาแฟให้ได้นะครับมันมีเครื่องดื่มอย่างอื่นที่มีคาเฟอีนน้อยๆเช่นโกโก้ช็อกโกแลตซึ่งเครื่องดื่มพวกนี้ก็สามารถมาทดแทนกาแฟได้ อารมณ์ในการดื่ม ถ้าเกิดคุณใส่น้ำตาลน้อยนะครับอารมณ์ก็ใกล้เคียงกับกาแฟ และนี่ก็เป็น 5 วิธีในการที่จะช่วยให้คุณดื่มกาแฟได้อย่างปกติสุขนะครับ สุดท้ายฮะคุณสำหรับท่านผู้หญิงนะครับที่อยากทานกาแฟนะครับคุณลองไป search ดูฮะเดี๋ยวนี้มีร้านค้ามากมายที่เขาคั่วกาแฟขายนะครับเป็นกาแฟพีเบอรี่ครับพีเบอรี่คั่วอ่อนนะฮะราคาจะสูงสักหน่อยนะครับลดกิโลหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ 500-600 บาทสำหรับท่านผู้หญิงที่ทานกาแฟวันละแก้ว 2 แก้วผมคิดว่าคุณจะใช้เวลาประมาณเป็นเดือนนะฮะกว่ากาแฟ 1 กิโลจะหมดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกาแฟพีเบอรี่คั่วอ่อนก็เป็นทางเลือกของคุณผู้หญิงนะครับ ถ้าคุณสนใจคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟ เพจกาแฟไม่ปวดหัว by อมตะลานะครับ เราจะมีคลิปดีๆ ส่งให้คุณไปยังมือถือของคุณทุกๆ ครั้งนะครับ เมื่อเรามีคลิปใหม่ครับ โดยคุณ add ไลน์ add เฟซตามนี้ครับ